เบื่อเหมือนกันนะครับที่ทำคลิปหลังเกมเนี่ยก็ต้องมีแต่ประเด็นเดิมๆนะครับผมซ้ำซากจำเจกับผลงานของทีมนะครับผมเพราะว่าเอาตรงว่าณช่วงระยะหลังๆนะครับแทบจะไม่ได้ทำคลิปที่วิเคราะห์แบบสวยๆนะครับผมแล้วเพราะเหตุผลที่ว่าไม่ได้เห็นทีมนะครับเล่นดีเลยนะฮะแล้วเกมเมื่อค่ำคืนนี้ก็ต้องบอกตรงว่าแทบจะไม่มีอะไรน่าจดจำเลยนะครับกับการที่บุกไปพ่ายแพ้ต่อน้องไก่นะครับผมท็อตแนมฮอตสเปอร์เท่ากับว่าฤดูกาลนี้นะครับผมเจอกับสเปอร์มาสามเกมด้วยกันนะครับผมก็ต้องบอกตรงว่าพ่ายแพ้สามเกมรวดเลยนะครับเกมนี้บุกไปพ่ายแพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์สั้นๆนะครับเหตุและผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ต้องบอกตรงว่าทีมของเรานั้นดวงแตกด้วยนะครับผมที่ขาดสามตัวหลักไปแบบโอ้โหอยู่ดีมาแบบไม่ได้นัดหมายกันเลยนะครับมาเนลอูกาเต้คอบบี้เมนูอามัดเดียโลนะครับที่เป็นแนวรุกที่ตอนนี้ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับโอ้โหแล้วก็ต้องบอกว่าการขาดคีย์หลักสามคนนี่แหละโดยเฉพาะแผงกองกลางเนี่ยที่ต้องใช้กาเซมิโร่นะนี่แหละครับที่ทำให้ยูไนเต็ดของเราเมื่อค่ำคืนนี้ประสบปัญหาเต็มๆเลยนะครับผมเหตุผลพูดตรงๆเลยว่าตอนนี้มันหมดสภาพจริงๆนะครับสำหรับกาเซมิโร่เราต้องยอมรับตรงๆว่าตัวของเขาเนี่ยคือผู้เล่น World Class ก็ดีแต่เมื่อค่ำคืนนี้เขาแทบจะไม่สามารถช่วยทีมได้เลยนะครับโอเคการจัดทัพมันก็จำกัดจำเขียนนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยก็มีปัญหาเช่นเดียวกันพวกเขาประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแต่อย่างน้อยได้ key สองคนกลับมาหนึ่งก็คือผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างวิคาริโอนะครับผมเพราะว่าผู้รักษาประตูของท็อตแนมฮอตสเปอร์ณระยะหลังๆเนี่ยต้องบอกว่ามีปัญหามาโดยตลอดนะครับจนวิคาริโอกลับมานั่นเลยทำให้เกมรับดีขึ้นนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเจมส์ แมดดิสันนี่คือ keyword สำคัญเลยนะครับที่ทำให้สเปอร์กลับมาทำผลงานได้อาจจะดีขึ้นในตอนนี้ก็เป็นได้นะครับส่วนทีมของเราโอ้โหเมื่อคืนนี้ใช้คำว่าทั้งทั้งที่ถ้าดูจากเนื้อผ้าเอาตรงว่าเกมรับของสเปอร์ไม่ได้ดีเลยนะครับผมดานโซ่ตัวใหม่เนี่ยต้องบอกว่าตัวรั่วเลยนะครับแต่เมื่อวานเนี่ย manchesterunited ทีมของเราเนี่ยเทมเกมรุกของเราเนี่ยทำให้ดานโซ่ดูดีขึ้นมาเฉยเลยนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่โอ้โหน่าปวดหัวจริงๆนะครับรูปเกมใช้คำว่าแทบจะไม่มีอะไรน่าจดจำเลยนะครับเริ่มต้นเหมือนจะดูดีนะครับในช่วงประมาณสิบนาทีแรกดูดีคล้ายๆกับดูดีเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะด้วยเหตุผลที่ว่าทีมของเราเนี่ยมักจะเริ่มต้นแบบนี้เสมอเริ่มต้นดีและสุดท้ายก็จะไปตายทีหลังเป็นแบบนี้ประจำนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็มาเสียประตูแบบเสียอะไรอีกนะครับลูกนี้ก็ต้องบอกตรงว่าโอ้โห ผมเหนื่อยจะวิจารณ์แล้วว่ากับการวิจารณ์อันเดโอนาน่าผมพูดตรงเลยนะครับว่าคือลูกอย่างเงี้ยมันไม่ได้แรงนะครับแล้วเราก็เห็นภาพซ้ำๆจำเจคืออย่างน้อยอ่ะแรงปัดมันควรจะปัดออกให้มันพ้นวิถีวิถีประตูอ่ะวิอ่ะกรอบอ่ะเขาเรียกว่ากรอบหกหลามันควรจะปัดที่มันแบบไปให้ไกลกว่านี้หรือควรจะรับติดมือด้วยซ้ำไปถ้าลูกแบบนี้เอาจริงคือผมแม่งพยายามพูดเสมอว่าไม่อยากจะเทียบกับดาบิด เด เค อาร์ นะครับไม่อยากจะเปรียบเทียบเลยแต่เอาพูดแบบตรงไปตรงมาคือลูกแบบนี้เอาผู้รักษาประตูทั่วไปผมว่ารับได้นะครับรับได้แต่นี่คือปัดกระชอกแล้วไปเข้าตีนชาวบ้านเขามันไม่ควรนะครับมันก็มันก็เลยเนี่ยมันซ้ำซากจำเจที่ เราเห็นแบบนี้อีกแล้วก็ก็ต้องพูดคำว่าอีกแล้วอีกแล้วและอีกแล้วแม่งทำอะไรอะไรแบบนี้เออโอนาน่านะครับผมถามว่ามันก็แค่ช็อตเดียวนอกนั้นมันก็เซฟได้มีนู่นนี่นั่นแหละแต่มันไม่ควรจะเสียประตูในเกิดขึ้นโอเคเกมรับมันก็มีจุดผิดพลาดแล้วก็บ่อตรงกลางสนามที่บอกไปว่าบ่อตรงกลางสนามเนี่ยพอไม่มีตัวพลังงานอย่างอุกาเต้หรือทางด้านคอบบี้เมนูเนี่ยแล้วใช้กาเซมิโร่เนี่ยทีมมันเสียเปรียบอย่างชัดเจนอ่ะตรงนี้เข้าใจเกมรุกห่วยแต่เข้าใจแต่โอเคมันมีจุดชมแค่จุดเดียวนะครับก็คือการที่ไม่ฝืนธรรมชาตินะครับกับฟูลแบ็กทั้งสองเกมหลังจากทั้งสองฝั่งหลังจากที่เกมนัดก่อนเนี่ยดันไปใช้ดอกูเล่นฝั่งขวาแล้วให้ดาโลเล่นฝั่งซ้ายซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าดาโลไม่มีอะไรโอเคมันเป็นสภาวะจำยอมนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าฟูลแบ็กอาวิงแบ็กเนี่ยในทีมมันไม่มีแล้วนะครับมันขาดไปจริงๆนะฮะโอเคไม่ฝืนใช้ ดอกูไปเล่นฝั่งซ้ายเมื่อวานนี้ถือว่าเล่นดีนะครับเล่นดีใช้ได้แต่ก็ยังไม่ได้ยกระดับทีมอันนี้มาเพิ่งมาเราไม่สามารถพูดพูดได้ว่ามันจะดีขึ้นขนาดไหนแค่นั้นเราต้อง รอดูกันต่อไปแต่ฝั่งขวาพอเป็นดาโลถามว่าพอมันไม่ฝืนธรรมชาติมันเล่นก็ ส่งส่งเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคุณภาพผู้เล่นแบบนี้มันไม่ดีอยู่แล้วนะครับมันไม่ดีอยู่แล้วดังนั้นมันก็เลยไม่ต้องคาดหวังอะไรกับมันเพียงแต่ว่ามันไม่มีตัวจริงๆอันนี้ก็เข้าใจได้เพียงแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเริ่มที่จะไม่เข้าใจรูเบนอาโมริมอันนี้ผมชัดเจนผมจะวิเคราะห์วิจารณ์ชัดเจนมากๆนะครับว่า อาโมริมผมว่าหัวดื้อไปนิด หัวดื้อไปนิดอย่างแรกเลย เข้าใจวิธีการระบบต้องการระบบแน่นอันนี้ผมเห็นด้วยกับโค้ชทุกคนใครที่เข้ามาผมชอบเลยโอเคเฮ้ยคุณยึดมั่นกับระบบใช่นะครับสาม สี่ สอง หนึ่งคุณยึดมั่นกับระบบใช่เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่คุณเสียเปรียบนะครับช่วงเวลาที่คุณเสียเปรียบเนี่ยคุณควรจะมีช็อตแก้ไขไหมใช่ไหมครับแม้ว่าโอเค shape หลังสามมันยืนได้แต่อย่างน้อยคุณถอดเซนเตอร์สักคนหนึ่งเติมใส่ผู้เล่นตำแหน่งอื่นมาเล่น เกมรับเพื่อที่จะส่งแนวรุกเพิ่มขึ้นไปไม่ได้เหรออันนี้คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจคือก็บอกและย้ำเหมือนเดิมว่าเข้าใจนะครับว่าต้องการยึดมั่นถือมั่นในเล่นระบบหลังสาม สี่โอเคผมไม่ได้วิจารณ์วิเคราะห์ว่าบอกว่าเอ้ยแมนยูคู่ชุดนี้มันไม่เหมาะกับหลังสามมันเล่นกับหลังสี่อันนี้ก็ใช่การมากลางซีซั่นก็ใช่ต้องการที่จะให้ระบบเนียบก็ใช่แต่วิธีการแก้เกมของคุณคุณต้องกล้ามากกว่านี้คุณต้องกล้าที่จะใส่โอเคตัวสำรองมันไม่มีใครนะครับแต่ถามหน่อยว่าการส่งเจ้าหนูชิไอชิโอมาตินเนี่ยชิโอมาตินมาเนี่ยในช่วงสามนาทีสุดท้ายอ่ะส่งมาทำเพื่อใช่ไหมส่งมาเพื่ออะไรนะครับทั้งทั้งที่ตอนนั้นทีมมันต้องการประตูมันต้องการแลกไปแล้วมันต้องแลกหมัดเขาใส่แล้วนะครับผลงานตอนนี้ผมพูดตรงว่ามันละเอียดใจนะครับแล้วนักเตะหลายๆคนเมื่อคืนนี้ก็พูดตรงๆว่าถ้ามันไม่มีความทุ่มเทนะครับซัมเมอร์นี้ก็ขายทิ้งไม่ให้หมดเลยไอ้พวกที่ ค่าตัวเหนื่อยสูงๆไอ้พวกที่เล่นไม่ได้อากาเซมิโร่เนี่ยต้องทำนี้ก็ได้ผลักดันดีลนี้ให้ออกไปนะครับหมดสภาพแล้วนะฮะหรือจะเป็นแนวรุกลาสมุทฮอยลุนอย่างนี้คือเก็บบอลไม่ได้หาโอกาสยิงไม่เจอวิ่งหาช่องไม่เป็นคือทุกอย่างมันเหมือนภาพซ้ำเดิมๆเพียงแต่ว่าก็ไม่เข้าใจพัฒนาการในการซ้อมแต่ตอนนี้มีแต่บาดเจ็บในในตอนซ้อมขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับดังนั้นผมมองว่าคือตอนนี้มันไม่รู้ว่าเราควรจะพูดจุดไหนว่ามันดีอ่ะตอนนี้มันมันแย่ไปหมดเลยนะครับดังนั้นมันต้องโอเคเราอ่ารูเบนอาโมริมอ่ะมียันกันผีนะครับมียันกันตายอยู่เพราะว่าเหตุผลก็คือมากลางซีซั่นแต่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าอาโมริมทำผลงานแบบนี้ตั้งแต่ต้นซีซั่นอ่ะโดนไล่ออกไปแล้วนะครับบอกตรงๆเลยนะครับตอนนี้มันมีแค่ยันกันตรงนั้นแต่ตอนนี้ผลงานมันต้องได้ผลการแข่งขันมันต้องได้ระยะหลังๆมันไม่มีให้เห็นนะครับนักเตะทีมคู่เล่นทีมทุกทีมมีปัญหาประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหมดนะครับเพียงแต่ว่าคุณยังไม่สามารถเซตระบบให้เนียบได้ถ้าคุณรู้ว่าใครมันเล่นไม่ได้คุณก็ไม่ต้องใช้มันแค่นั้นเลยนะครับอยากจะสร้างทีมต้องใจถึงใจกล้าแต่นี่ยังทำแบบครึ่งครึ่งกลางๆใช่ไหมครึ่งครึ่งกลางๆไม่พอคุณอยากจะให้นักเตะบางคนเป็นแกนหลักอีกนักเตะที่อาจจะเป็นชาติบ้านเดียวกันอย่างดีโก้ไอ้โง่เนี่ยนะฮะให้มาเป็นแกนหลักเนี่ยทั้งๆที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณภาพมันไม่ได้แต่คุณก็ยังทู่ซีที่จะให้มันเล่นตลอด เบื่อนะครับอยากเห็นทีมชนะบ้างเล่นเฮียแล้วชนะก็ยังดีนะครับแต่เมื่อวานนี้เล่นไม่มีส้นตีนอะไรเลยพูดตรงๆนะครับเล่นไม่มีเฮียเลยนะครับแถมแพ้สเปอร์ที่โอ้ช่วงนี้ก็ฟอร์มห่วยนะฮะสุดท้ายตอนนี้ทีมของเราอยู่อันดับที่สิบห้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยพอผมพูดถึงเรื่องกลางซีซั่นเข้ามากลางคันนี่ไปดูเดวิดมอยส์นะครับเข้าไปเอเวอร์ตันนะฮะรูปแบบแม่งไม่ต้องสวยงามโอเคเข้าใจมันไม่ modern นะครับแต่ตอนนี้ผลการแข่งขันมันต้องเอาไว้ก่อนตอนนี้เอเวอร์ตันแม่งเหนืออยู่เหนือเราแล้วอยู่อันดับสิบสามเราอยู่สิบห้านะครับโชคดีที่ว่าล่างตารางอ่ะมันห่วยนะครับสี่ทีมมันห่วยจริงๆที่มันมีโอกาสตกชั้นสามทีมสามในสี่มันตกชั้นแน่ๆนะครับแล้วเราก็อยู่ห่างโซนตกชั้นสิบสองแต้มมันเป็นไปไม่ได้อยู่อยู่แล้วที่ทีมเราจะตกชั้นผมบอกเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้พัฒนาการมันต้องดีขึ้นเกมนัดนี้อย่างน้อยต้องเสมอให้ได้นะครับดังนั้นตรงนี้รูเบน อโมริมต้องบอกเลยว่าต้องโดนวิจารณ์อย่างหนักนะครับณเวลานี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นจะเป็นคนที่ใช่หรือไม่นะครับผมแต่ตอนนี้มันก็เริ่มที่จะไม่ใช่ด้วยเหตุผลที่ว่าการแก้เกมห่วยแตกมากๆในช่วงระยะหลังระยะหลังๆแล้วก็ การ การสร้างทีมนะครับที่ยังมองไม่เห็นอนาคตเท่าไหร่ณเวลานี้นะครับดังนั้นสิ่งเดียวที่แฟนผี อยากจะเจออยากจะทำตอนนี้ผมผมพูดตรงว่ามัน มันแทบจะไม่มีกำลังใจทำอะไรอ่ะตอนนี้เราลุ้นแค่ยูโรป้าอย่างเดียวพอเอาพูดตรงว่าเส้นทางลัดถ้าฤดูกาลหน้าอยากจะสร้างทีมให้ดีขึ้นเส้นทางเดียวคือการคว้าแชมป์ยูโรป้าโอเคตอนนี้คุณภาพผู้เล่นในยูโรป้าดูเหนือกว่าหลายๆทีมนะครับแต่ถ้าเกิดไปถึงนัดชิงก็เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่ก็ตัวใครตัวมัน แค่นั้นเลยนะครับดังนั้นก็ ไม่รู้จะเอาใจช่วยยังไงวะดังนั้นก็ต้องทนทุกข์ทรมานและทมกันต่อไปนะครับจนกว่าจะ ขึ้นอ่าเขาเรียกว่าฟ้าวันใหม่ในฤดูกาลหน้าเท่านั้นเองครับขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์นะครับของเด็กผีที่รักแห่งนี้ด้วยนะครับ